สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านเราอีกแล้วนะครับ กับสินค้ามือสองคุณภาพเกรด A นะครับ วันนี้เรา นำกล้องมา 1 ตัวนะครับ มาทำการรีวิวให้กับท่านผู้ชมนะครับ ในส่วนของตัวเรื่องของการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เป็นในส่วนของตัวกล้อง GoPro นะครับรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นรุ่นที่ออกมาก็ค่อนข้างนานละนะครับ แล้วก็หลายปีแล้วนะครับ แต่โดยคุณภาพและการใช้งานก็ยังถือว่าโอเคในระดับที่สามารถนำไปถ่ายรีวิวนะครับ ท่องเที่ยวนะครับ รีวิว การ ท่องเที่ยว Action Camera ได้นะครับ หรือกีฬานะครับบางอย่างได้นะครับ และก็หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ซึ่งตัวกล้องตัวนี้นะครับ เป็นกล้อง 360 องศานะครับ <coughs> เป็นกล้อง 360 องศานะครับ ซึ่งสามารถทำงาน ร่วมกับโปรแกรม GoPro Quik ได้นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถที่จะดึงรูปภาพผ่านทางโทรศัพท์ แล้วก็สามารถนำมาใช้งานได้ ทันทีที่เราถ่ายเสร็จนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราพูดถึงอยู่นะครับ ก็คือเจ้าตัว GoPro Fusion นะครับ เป็นสินค้ามือสองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอะไร ก็คือจะมาพูดถึงในเรื่องของการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับการเซตการตั้งค่าแล้วก็การใช้งานนะครับ ว่าจะต้องใช้งานยังไงบ้าง แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับ
โอเคครับ ก็ มาเข้าสู่โหมดการใช้งานนะครับเจ้ากล้อง GoPro Fusion นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ต้องอธิบายก่อนนะครับ นี้จะเป็นในส่วนของตัวกล้องนะครับ แล้วก็สภาพที่ เราจำหน่ายอยู่ด้วยนะครับ ก็ด้านนี้นะครับจะเป็นด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าด้านไหนด้านหน้าด้านหลังนะครับ ผมมองว่าด้านนี้น่าจะเป็นด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านนี้น่าจะเป็นด้านหลังนะครับ ก็ในส่วนด้านแรกนะครับ ก็จะมีจอแสดงผลอยู่นะครับ ซึ่งในส่วนของจอแสดงผลเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแสดงฟังก์ชัน หรือแสดงเมนูที่เราจะใช้ทำการตั้งค่านะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันในส่วนของการกดสั่งการถ่ายวิดีโอนะครับ หรือกด ฟังก์ชันการตั้งค่านะครับ แล้วก็มาด้านข้างนะครับพลิกมาด้านซ้ายก็จะเห็นในส่วนของตัว ปุ่มที่เป็นในส่วนของปุ่ม power นะครับ เปิดปิดแล้วก็โหมดนะครับ ใช้คู่กันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการใช้งานนะครับ ในส่วนของการกดเปิดนะครับ กด1ครั้งปล่อยนะครับ เป็นการเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของการกดค้างไว้นะครับ 3-5 วินาทีเนี่ยจะเป็นการปิดเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ส่วนพลิกมาด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวฝาปิดนะครับ ที่จะเป็นปิดในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เองนะครับ ก็จะกดลงแล้วก็เปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นมา นะครับ รุ่นนี้จะไม่สามารถจะ ถอดออกได้นะครับ ในส่วนของตัวฝาเองนะครับ ในส่วนของตัวการใช้งานนะครับ ในส่วนของการใส่ memory นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีช่องใส่ memory ด้วยกัน 2 ช่องด้วยกันนะครับ ก็ในส่วนของตัว memory นะครับของตัวรุ่นนี้นะครับ ก็จะใช้งาน2ตัว ซึ่งจะเป็นการแยก การบันทึกค่านะครับ ในส่วนของตัว วิดีโอนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาใส่ memory กันนะครับ ในส่วนของ memory ก็จะบอกอยู่นะครับ ในเรื่องของการใส่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขี้ยวนะครับ ก็ใส่ให้ถูกแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นแบต ซึ่งแบตตัวเจ้ากล้อง GoPro Hero Fusion เนี่ยนะครับ ตัว GoPro Fusion เนี่ยนะครับ ก็จะให้มาขนาดใหญ่เลยนะครับ อยู่ประมาณ 2,700 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ใช้กันประมาณถ้าใช้กัน ถ่ายวิดีโอต่อเนื่องนะครับ แบตชาร์จเต็มๆเลยก็มีมากกว่า 1 ชั่วโมงได้นะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงบวกลบนะครับ ก็ลองไป test ดูนะครับ นี้เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ โอเค ก็เมื่อเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก็จะมีบอกอยู่นะครับ มี label บอกว่าฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งเนี้ยนะครับ ก็จะใส่ micro SD card นะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ 32 ถึง 124 กิกะไบต์นะครับ หรือมากกว่ายังไงก็ผมยังไม่เคยลองนะครับ แต่ 128 จิกเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็เช่นกันนะครับ ก็ micro SD นะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ก็ในส่วนของตัว micro SD นะครับ ก็แนะนำให้เป็นในส่วนของตัวรุ่นที่สามารถบันทึก วิดีโอที่มีคุณภาพสูงๆได้นะครับ เพื่อที่จะ รองรับการบันทึกวิดีโอนะครับ ในส่วนของ Memory ที่ใช้นะครับ ก็ผมแนะนำให้เป็นในส่วนของตัว Extreme Pro นะครับ ก็มีความเร็วในส่วนของการบันทึกและการอ่านนะครับ อันนี้ผมใช้ในส่วนของตัว 128 จิกนะครับไซส์นี้นี่คือก็โอเคแล้วนะครับ ก็สามารถ cover ในเรื่องของการบันทึกวิดีโอ 4K ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้สเปคนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ถ่ายวิดีโอนะครับ สูงสุดที่ความละเอียด 5.2K นะครับ แล้วก็ในส่วนของเฟรมก็อยู่ที่ 60 เฟรมนะครับ แล้วก็ความละเอียดในการถ่ายรูปภาพนะครับ อยู่ที่ 18 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ารองรับการใช้งานได้คุณภาพดีนะครับ ในส่วนของตัวรูปภาพและวิดีโอนะครับ เนาะทีนี้ในส่วนของการใส่ memory นะครับ ก็ ผมจะทำการใส่ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ Memory นะครับที่ผมเลือกมาใช้งานนะครับ ก็จากกล่องที่แกะมานะครับ ก็ เป็น 128 จิกนะครับ ก็ทำการใส่เข้าไปนะครับ ลักษณะการใส่ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ หันหน้า ออกมานะครับ แล้วก็ ใช้ปลายเล็บจิกเข้าไปนะครับ เช่นกันนะครับ ฝั่งนี้ ก็ใช้ปลายเล็บจิกเข้าไป นะครับ ถ้าอยากจะเอาออกนะครับ ก็ใช้ปลายเล็บจิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ ก็จะสามารถที่จะดึง memory ออกมาได้นะครับ โอเค พอใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ถึงขั้นในเรื่องการปิดนะครับ ปิดก็ดันเข้าไปอย่างนี้ก็จะทำการปิดนะครับ ส่วนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวฝาปิดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มือกด นะครับ ลักษณะการกดนะครับ ก็คือเอาปลายนิ้วนะครับ กด ลงแล้วก็ดึงเข้าหาตัวนะครับ ก็จะเป็นการเลื่อนลงเพื่อจะทำการเปิด ฝั่งนี้จะเป็นช่องสำหรับชาร์จตัวแบตเตอรี่หรือถ่ายโอนข้อมูลนะครับ โดยเป็นพอร์ต USB Type C นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ของสินค้าทางร้านก็จะแถมสายเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นสายในส่วนของตัว GoPro เองเลยนะครับ วันนี้เราก็ปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้มาในเรื่องการใช้งานนะครับ ตัวใช้งานนะครับ กด 1 ครั้งอย่างที่บอกนะครับ ตัว power นะครับ ด้านข้างก็กดเข้าไปนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นสัญลักษณ์ตัว GoPro Fusion นะครับ โอเค โหมดแรกที่เข้ามาก็จะเป็นในส่วนของตัวโหมดถ่ายวิดีโอนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวการใช้งานนะครับ ก็เป็นการตั้งค่าอยู่ที่ 5.2K นะครับ ก็คือค่าความละเอียดวิดีโอนะครับ แล้วก็ที่ 30 เฟรม per sec นะครับ ในส่วนของ Memory นะครับ ก็ใส่เข้าไปแสดงสถานะอยู่ที่ 4 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับ สามารถบันทึกได้ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวค่าความจุแบตเตอรี่คงเหลือนะครับ แล้วก็ทีนี้มาในส่วนของการเปลี่ยนโหมดนะครับ อย่างที่บอกตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ ก็กดเข้ามา 1 ครั้งนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปการถ่ายกล้องนะครับ การถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับ อันนี้จะเป็นการถ่ายภาพนิ่งนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการถ่ายแบบ Time Lapse นะครับ ก็จะเข้าไปเซตค่าตั้งค่าได้นะครับ อันนี้ก็ คงไม่ได้เข้าไปเซตหรือตั้งค่าเบื้องลึกกันนะครับ ต่อมานะครับก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ พอเข้าสู่โหมดการตั้งค่านะครับ ก็ให้กด ปุ่มบันทึกนะครับสีด้านหน้าตรงนี้นะครับ ที่เป็นวงกลมสีแดง1ครั้ง กดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นการเลือกโหมดการตั้งค่านะครับ โหมดแรกที่เข้ามาก็จะเป็นโหมดวิดีโอนะครับ โหมดที่2ก็จะเป็นโหมดกล้องนะครับ กดไปเรื่อยๆจนให้แถบอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนไปนะครับเรื่องการ time lapse การตั้งค่าการเชื่อมต่อนะครับ รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อกับมือถือผ่านโปรแกรม Quik ของ GoPro ได้นะครับ ก็สามารถโหลดภาพโหลดวิดีโอ แล้วก็สามารถ crop ดูภาพ 360 องศา ซึ่งเราจะเลือกมุมหรือมุมไหนนะครับ ก็ไปเลือกในกล้องแล้วก็ Export ออกมาใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว voice control นะครับ สามารถสั่งงานได้นะครับ ผ่าน คำสั่ง เสียงนะครับเนาะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องการออก ศัพท์ในส่วนภาษาอังกฤษนะ มันไม่ค่อยถูกเขาก็ไม่สามารถสั่งได้นะครับ กดไปครั้งหนึ่งก็จะเป็นการตั้งค่าในส่วนของโหมดทั่วไปนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างอยากรู้ก็กดปุ่มด้านข้างนะครับหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะลงมานะครับ มีในส่วนของตัว about กล้องนะครับ ถ้าเราอยากรู้เราก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะบอกว่าตัว camera name เนี่ยชื่ออะไรนะครับ serial อะไรนะครับ ก็จะมีบอกนะครับ เนาะ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งปุ่มด้านหน้าก็จะเป็นการ done นะครับ done โอเคออกมานะครับ กดเลื่อนลงมาก็จะเป็นเรื่องเสียงเรื่องของตัวแสดงไฟนะครับเดทวันที่นะครับ เวลาต่างๆ time นะครับ GPS on ไหมตัวนี้มี รองรับการ บันทึก GPS นะครับ หรือบางคนชอบเอาไปบันทึกภาพวิดีโอ แล้วก็มา crop แสดงเป็นความเร็วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ เนาะโอเคนะก็มีเยอะแยะเลยมี format มี reset ได้นะครับ กดเข้ามาตรง done ก็กดอีกครั้งหนึ่งก็ done ออกไปนะครับ ก็จะกลับเข้าสู่โหมดในส่วนของตัวการบันทึกเสียงนะครับการบันทึกวิดีโอนะครับ จะเห็นได้ว่าตัว GPS นะครับ ก็สามารถที่จะ on เป็นสีทึบแล้วนะครับ ตรงนี้แสดงให้เห็นว่า เราจับ GPS ได้นะครับ ถ้าเป็นสีสว่างนะครับ มีกรอบรูป GPS เนี่ย ก็ยังถือว่าไม่สามารถจับ GPS ได้นะครับ แต่ว่าแสดงสถานะว่าเราเปิด GPS นะครับ แต่ยังจับไม่ได้ แต่ตอนนี้นะครับขนาดอยู่ในห้องที่ผมบันทึกวิดีโอเนี้ยนะครับ ก็สามารถจับในส่วนของ GPS ได้นะครับ การใช้งานนะครับก็สามารถกดนะครับบันทึกนะครับ กดปุ่มด้านหน้าได้เลย นะครับ เวลาก็จะเริ่มบันทึกไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถบันทึกนะครับ ทั้ง2เลนไปพร้อม ๆ กันนะครับ ก็เสร็จแล้วเราก็ไปดูในวิดีโอไปดูในโปรแกรมนะครับ เพื่อที่จะเอามาภาพมุมนะครับ เอามาใช้งานนะครับ ส่วนภาพผมไม่ได้เอามาแสดงให้โชว์นะครับ มาให้ดูนะครับ ก็เป็นการแค่การตั้งค่าให้นะครับ เดี๋ยวถ้าอยากดูในเรื่องของการใช้โปรแกรม Quik สำหรับการดึงภาพวิดีโอของตัวเจ้า GoPro Fusion นะครับ ว่าทำยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ เพื่อ บอกว่าเราอยากดูฟังก์ชันไหน อยากดูวิธีการทำแบบไหนนะครับ ทางผมเองก็จะหาข้อมูลแล้วก็ทำคลิปให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับ จนถึงช่วงนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ โอเค เมื่อเราใช้งานเราพอละ เราบันทึกวิดีโอเสร็จเราก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการ stop นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งในส่วนของปุ่มโหมดก็จะเป็นโหมดถ่ายภาพนะครับ ก็สามารถกดด้านหน้ามันก็จะสามารถบันทึกได้เลยนะครับ นะก็จะเป็นการถ่ายภาพวิดีโอนะครับ ทีนี้ในส่วนของการปิดเครื่องนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ กด1ครั้งปล่อยเป็นการเปิดนะครับดังนั้นกดปิดนะครับ ก็คือกดแช่นะครับ จนมีเสียงดังขึ้นมา แล้วก็ปล่อยมือ เครื่องก็จะทำการปิดลง นะครับ อันนี้ก็เป็นการเปิดปิดการใช้งานนะครับ การใช้งานตั้งค่าพื้นฐานนะครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่กำลังสนใจและก็กำลังที่จะศึกษาการใช้งานเจ้าตัว GoPro Fusion นะครับ 360 องศาตัวนี้นะครับ คุณภาพเกรด A เลยนะครับ ทีนี้มาอีกฟังก์ชันหนึ่งสำหรับGoPro Quick นะครับ ในส่วนของการถ่ายภาพวิดีโอนะครับ หรือการใช้งานนะครับ เป็นฟังก์ชันสำหรับการประหยัดแบตนะครับ ก็คือก็จะทำได้เหมือนกับตัวกล้อง GoPro ทั่วไปเลยนะครับ ก็คือกดที่ปุ่มถ่ายนี้นะครับ กด1ครั้ง ก็จะเป็นการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ แล้วก็จะทำการบันทึกวิดีโอให้เราเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะง่ายสำหรับการใช้งานเวลาที่เราเดินไปหรือเราไปเจอ footage ดีๆ ที่เราอยากจะถ่ายนะครับ ก็สามารถกดถ่ายได้เลยนะครับ พอเราถ่ายจนโอเคเราพอละตรงมุมนี้จุดนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดหยุดตรงหน้าได้เลยเหมือนกัน ก็จะทำการหยุดการบันทึกและก็จะทำการปิดเครื่องเป็นการประหยัดแบตอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็แนะนำให้เอาไปใช้งานกันได้นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวการใช้งานในส่วนของตัวเจ้ากล้อง GoPro Fusion นะครับ 360 องศานะครับ ก็ฝากนะครับทุกคนที่เข้ามาชมก็ฝากกด ไลค์ให้ด้วยนะครับ กดแชร์กดติดตามนะครับ กดเสียงกระดิ่งนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม หรืออยากจะแนะนำในส่วนของการรีวิวนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นการรีวิวสำหรับการใช้งานเบื้องต้นพื้นฐานนะครับด้านล่างนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นการ ใส่กับพวกขายึดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ของตัว GoPro เองนะครับ เป็นพวกไม้พวกอะไรต่างๆ ก็จะสามารถมายึดที่นี่ได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ แต่ก็ดันตรงนี้เข้ามานะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถอดแล้วจะเอาไปติดยึดยังไงนะครับ ก็เลื่อนออกด้านข้างได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆก็ไม่ควรถอดเนาะก็เดี๋ยวหายนะครับ ก็กดล็อกลงไป โอเคครับ ก็เป็นการจบรีวิวนะครับ ตัวเจ้ากล้อง GoPro Fusion 360 องศานะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ